สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่องภาษาชาแนลมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพร้อมกับ 10 สัตว์ข้างบ้านหน้าตาไม่น่ารัก แต่มักสร้างสมดุลในระบบนิเวศมาฝากทุกท่านนะครับ แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนั้น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สัตว์10ประเภทนี้เกิดมาก็ไม่ได้หน้าตาคิกขุเหมือนอย่างใครเขา โชว์ตัวที่ไหนคนก็ผวา วิวัฒนาการอาจไม่ได้ออกแบบให้พวกมันน่าทนุถนอมนัก พาหิ้วไปเดินทั่วไปก็ไม่ได้ เก๋ๆก็ไม่ได้ แต่สัตว์เหล่านี้ที่คุณคุ้นเคยมาทั้งชีวิตนั้น สร้างความสมดุลให้กับชีวิตของพวกเราอยู่เงียบๆ แน่ละไกลตัวไปหัวใจมักห่างเหินเป็นธรรมดา ดังที่มีคนกล่าวว่าไม่รักไม่ว่าแต่อย่าทำร้ายกัน แต่ในชีวิตสัตว์ใกล้ตัวถึงมักโดนตีตายทุกทีที่ปรากฏตัว อาจเป็นเพราะพลังความกลัวที่ฝังหัวกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ ผู้หลักผู้ใหญ่สอนมาขอเชื่อไว้ก่อนนะครับ จนอาจทำให้เราพลาดสังเกตพฤติกรรมอันแท้จริง ที่ธรรมชาติรังสรรค์มาอย่างละเอียดละออ แต่วิทยาศาสตร์แวดวงชีววิทยา ไปไกลกว่าความเชื่อไร้มูลฐานนั้นแล้วหากคุณแน่ใจว่าการมีชีวิตเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทำไมชีวิตของคนอื่นจะไม่มหัศจรรย์บ้างล่ะครับ พบกับ10สัตว์พื้นบ้านไทยที่แอบงอนคุณเล็กๆและทำไมยังมีมนุษย์ที่ยังกล้าเข้าอกเข้าใจพวกเขาอยู่ประตูหัวใจคุณยังไม่ปิดสนิทหรอก เชื่อสิ <laughs> งั้นเราไปดู10สัตว์ข้างบ้านหน้าตาไม่น่ารัก แต่มักสร้างสมดุลในระบบนิเวศกันดีกว่านะครับ อันดับที่1จระเข้ระดับความงอน4-5 ไปเที่ยวเล่นริมน้ำจุ่มขาเพลินๆดังนึกถึงชะตากรรมของตะเภาแก้วตะเภาทองก็ขนลุกซู่ เจ้าชาละวันจะคว้าเราไปทำเมียใหม่นะ ก็เมืองบาดาลไม่มีบิงซูให้กินนี่หว่า <laughs> จระเข้มักรับบทร้ายในหน้าประวัติศาสตร์ไทย แต่ความเป็นจริงที่เจ็บปวดคือจระเข้ในธรรมชาติของไทยเกือบจะสูญพันธุ์และเป็นสัตว์หายากไม่ได้พบตัวได้บ่อยๆมนุษย์เจอทีก็ตื่นตูมกลัวจะจมหายไปมางาบไปแต่ในเชิงสถิติแล้วเป็นไปได้น้อยมากที่จระเข้จะทำร้ายคนสถิติปี 2551 ถึงปี 2556 มีจระเข้เพียง 15 ชนิดจากทั่วทั้งโลกทำร้ายคนเพียง 1,237 ครั้งเท่านั้น และไม่ใช่สายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ส่วนใหญ่อยู่ในออสเตรเลียและแอฟริกา อัตราการตายจากอุบัติเหตุเมาแล้วขับ เยอะกว่าไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าเลยทีเดียว และเจ้าจระเข้นั้นเป็นสัตว์เก่าแก่ อาจอยู่มาก่อนหรือพอๆกับยุคไดโนเสาร์ราว 200 ล้านปีในยุคไทรแอสซิก ซึ่งเป็นโครงสร้างทางกายภาพแทบไม่ได้เปลี่ยนไป และมีความหลากหลายของขนาดสำหรับประเทศไทยนั้น มีจระเข้ที่ยังมีชีวิตอยู่ 3 ชนิดเท่านั้นคือ จระเข้น้ำจืด จระเข้น้ำเค็มและตะโขง เฉพาะจระเข้น้ำจืดในไทยนั้นสูญพันธุ์ไปเกือบหมดประเทศแล้ว แต่จระเข้น้ำเค็มยังพบอยู่ประปรายในแถบทะเลอันดามันของประเทศไทย จังหวัดพังงาภูเก็ตและหมู่เกาะตะรุเตา ส่วนกรุงเทพในอดีตเคยมีรายงานค้นพบเพียงตัวเล็กๆเท่านั้น และจระเข้นั้นเป็นตัวบ่งชี้คุณภาพนิเวศของป่า แม่น้ำ และเป็นตัวคัดพันธุกรรมสัตว์ป่าที่อ่อนแอออกจากระบบนิเวศ พวกมันเป็นนักล่าที่มีการเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆ ตามขนาดของตัวมัน พบจระเข้ที่ไหนแสดงว่าป่ามีความอุดมสมบูรณ์ และมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างกวาง เก้งชุกชุม ซึ่งมนุษย์ไม่ได้จัดเป็นเมนคอร์สในเมนูของพวกมันเลย ดร.ชวลิตวิทยานนท์ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสด้านระบบนิเวศน้ำจืดได้กล่าวว่า จระเข้เป็นสัตว์น่ารัก แม่จะดูแลลูกๆอย่างใกล้ชิด พยายามดูแลไข่ซึ่งสัตว์เลื้อยคลานส่วนใหญ่ไม่ทำกัน เราสามารถว่ายน้ำคู่กับจระเข้ได้ โดยไม่เป็นอันตราย ตราบเท่าที่ไม่ไปจับตัวมัน อันนี้ก็น่าลองนะครับ อันดับที่2ค้างคาวกินแมลง ระดับความงอน 3-5 ผู้มาเยือนแห่งรัตติกาล มากับใบหน้าที่เหมือนลุกออกมากลางคันขณะที่หมอสันเกาหลีกำลังเคาะหน้า ค้างคาวกินผลไม้ อาจมีหน้าตาน่ารักเหมือนลูกหมาห้อยหัว แต่ค้างคาวกินแมลงนั้นต่างกันมาก หลายคนไม่ชอบใบหน้าพิลึกพิลั่นผิดรูปร่าง แต่นั่นคือความมหัศจรรย์ของวิวัฒนาการที่ออกมาแบบอย่างบรรจง โดยอาณาจักรค้างคาวนั้นถือว่ามีความหลากหลายของชนิดสูงมากถึง 1,400 ชนิดเลยทีเดียว เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่บินได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่การร่อน พบได้ทั่วโลกยกเว้นขั้วโลกเหนือ อาจมีอายุยืน 5-10 ปี หรือยืนถึง 30 ปีเลยทีเดียว ค้างคาวมีชีวิตที่ผาดโผน โดยเฉพาะค้างคาวกินแมลงนั้น มีกลไกการระบุตำแหน่งอาหารซับซ้อนมาก โดยพวกมันใช้ Echolocation ส่งคลื่นความถี่สูง 20-200 กิโลเฮิรตซ์ ส่งไปสะท้อนแมลงกลางอากาศ ให้กลับมาเพื่อระบุตำแหน่ง ธรรมชาติจึงพัฒนาหน้าตาแปลกๆ หูใหญ่โครงสร้างจมูกซับซ้อน เพื่อให้สามารถส่งคลื่นเสียงได้ละเอียดนั่นเอง ไม่แน่ บ้านคุณอาจเป็นที่พำนักของค้างคาวกินแมลงก็ได้ เพราะพวกมันไม่อาศัยในถ้ำ อยู่ได้ในที่แสงรำไรไม่ต้องมืดสนิท มีนิสัยไม่ดุร้าย ไม่ทำลายข้าวของให้ปวดหัว หากคุณชอบบ่นว่า บ้านมียุงเยอะ ค้างคาวกินผลไม้หนึ่งตัว สามารถกินยุงได้ถึง 3,000 ตัวเลยทีเดียว ทำหน้าที่ควบคุมประชากรแมลงอย่างมีประสิทธิภาพ และถึงแม้ว่าคุณจะโอเคกับค้างคาวและเห็นความน่ารักบ้าง แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ไม่แนะนำให้เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง เพราะอาจเป็นพาหะแพร่เชื้อพิษสุนัขบ้าได้ หากบังเอิญเจอพวกเขาเกาะอยู่ชายคาบ้าน ก็ปล่อยให้เขามีชีวิตแบบนั้นต่อไปเถอะครับ โดยดร.ธงชัยงามประเสริฐวงศ์นักวิจัยภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้กล่าวว่า ค้างคาวจะเอาลูกเล็กๆเกาะที่อกตลอดเวลา เพราะลูกมีโอกาสตายสูงมาก แม่บางตัวอาจมีลูกเกาะมากถึง2ตัว การบินแต่ละครั้งต้องใช้พลังงานมาก มันจึงเลือกเกาะนิ่งๆในถ้ำ ยิ่งบินมากโอกาสหิวก็สูง ดังนั้นหากคุณไปเที่ยวถ้ำอย่ารบกวนค้างคาวให้เขาบินเลยนะครับ และก็มาถึงอันดับที่ 3 ทากดูดเลือด ระดับความงอน 3-5 หลายคนมีข้ออ้างขอบายไม่เดินป่า ก็เพราะไม่อยากเผชิญหน้ากับทากดูดเลือด การที่เห็นพวกมันค่อยๆ คลืบคลานบนขาอ่อน อาจทำให้คนจิตใจไม่พร้อม ขออยู่บ้านนอนดูซีรีส์วายดีกว่า ชีวิตทากยังคงเป็นเรื่องลี้ลับ มีคนศึกษาน้อยมาก คุณอาจพบทากในเขตร้อนชื้น เป็นหลัก ขนาดตัวเพียง 1-5 เซนติเมตร หากพิจารณาใกล้ๆจะเห็นว่าทากมีลวดลายสีสันสวยงาม แต่ไม่ค่อยจะมีใครหยุดดูเลยนะครับ และที่ประเทศไทยเรานั้น มีทากดูดเลือดถึง 7 ชนิดด้วยกัน ทากบางชนิดจะรู้สึกเจ็บเมื่อโดนกัด แต่ส่วนใหญ่เรามักไม่รู้สึกตัว อาหารหลักคือเลือดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในป่า เช่น กวาง เก้ง ควาย แพะ กบ งู เต่าบก หรือมนุษย์นั่นเอง ทากไม่ได้กระหายเลือดขนาดนั้น การกินเลือดเพียง 3-4 ครั้งของมัน สามารถอยู่ได้เป็นเดือน โดยไม่ต้องกินอีกเลยก็ได้ ทากมีการเจริญเติบโตแบบขั้นบันได ไม่มีระยะตัวอ่อน หน้าตาจึงออกมาเหมือนพ่อแม่ทุกประการ และในปัจจุบันนั้นยังคงปริศนาว่าในช่วงหน้าแล้งทากหนีไปไหนหมดกันนะ หรือทฤษฎีว่าพวกมันจำศีลในดินชั้นที่ลึกลงไป หรืออพยพไปในที่พื้นที่ที่มีความชื้นมากกว่า ยังเป็นปริศนาต่อไป และดร.ธงชัยงามประเสริฐวงศ์นักวิจัยภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้กล่าวว่า เราไม่จำเป็นต้องกลัวทากเกินกว่าเหตุ เพราะกว่าที่ทากจะกัดใช้เวลานาน บรรจงพอสมควร ถ้าพบก็แค่หยิบออก อุ๊ย ใครจะกล้าหยิบออกไหมครับ เราสามารถกันทากโดยสวมรองเท้ากันทาก และพ่นยาทับ แต่อย่าพ่นยาใส่ตัวทากโดยตรง เพราะทากเป็นอาหารจำเป็นสำหรับนกหรือลิงในป่า อาจเกิดสารเคมีตกค้างในตัวทากก็ได้ ลำดับที่ 4 ตุ๊กแก ระดับความงอน 4-5 ถ้าได้ยินเสียงร้องทักหลังประตูห้องน้ำ แต่จะให้แง้มดูใจก็ไม่ถึง ตุ๊กแกเป็นยอดนินจาแห่งซอกหลืบ สัตว์เลือดเย็นดวงตาใหญ่ไม่มีเปลือกตา หางสามารถงอกใหม่ได้ และเท้าสามารถยึดได้เกือบทุกพื้นผิวเลยทีเดียว ในประเทศไทยนั้นมีตุ๊กแก10 สกุลหรืออาจ11 ก็ได้ มีทั้งหมด 78 ชนิด มีรายงานการค้นพบสายพันธุ์ใหม่ทุกๆปี ตุ๊กแกแต่ละชนิดเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่จะไม่เจอในที่อื่น มีทั้งชนิดที่หากินเวลากลางวันและกลางคืน บางชนิดร้องได้และบางชนิดก็ร้องไม่ได้นะครับ โดยทางวิทยาศาสตร์นั้นสนใจความลับของตุ๊กแกมานานมาก เพราะเทคโนโลยีนาโนที่ติดตัวมากับธรรมชาติทำให้ตีนตุ๊กแกยึดติดกับทุกพื้นผิว โดยไม่ต้องออกแรงกล้ามเนื้อใดๆเลย เพียงนิ้วเดียวของตุ๊กแกสามารถรับน้ำหนักตัวได้สบายสบาย มันจึงเป็นผู้เชี่ยวชาญฟิสิกส์ตัวยงในบ้านคุณ ลองเอาการบ้านฟิสิกส์ไปถามมันดูนะครับ และตุ๊กแกนั้นไม่ได้แพร่พันธุ์ง่ายนัก สืบพันธุ์ค่อนข้างช้าด้วยซ้ำ มันวางไข่เพียงครั้งละ2 ฟองปีละ1 หน ดังนั้นหากตุ๊กแกถูกจับไปจำนวนประชากรจะลดลงเร็วมาก ทั้งที่มันเป็นผู้ควบคุมประชากรที่นิสัยดีที่สุด เพราะมันช่วยลดจำนวนแมลงสาบในบ้าน ไม่ให้รังควานใจคุณ แถมขออยู่แบบเงียบๆ มืดๆ อีกต่างหาก โดยดร.นนท์ ผานิชวงศ์ผู้ก่อตั้งกลุ่มอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพและสิ่งแวดล้อม ได้กล่าวว่า ไม่เคยมีรายงานว่าตุ๊กแกกระโดดมากัดคน หากตุ๊กแกกัดแสดงว่ามันกลัว ต้องทำให้รู้สึกว่าปลอดภัยพอ โดยพยายามวางให้เท้าของมันติดพื้น เมื่อมันรู้ว่ามีทางหนีจะปล่อยไปเอง แล้วตุ๊กแกที่ต่อสู้รบกับงูเขียวนี่ล่ะ เป็นยังไงกันน่าตุ๊กแก ตุ๊กแก และก็มาถึงลำดับ 5 ทายาทอสูร อุ้ยไม่ใช่ตะขาบนะครับ ถ้าหากภาพการพ่นตะขาบออกจากปากในละครยอดฮิตทายาทอสูรยังติดตา คุณก็อาจทำใจให้รักตะขาบยากนิดหน่อย แต่ยังเปลี่ยนความคิดทันนะครับ คนไทยคุ้นเคยกับตะขาบผ่านตำนานพื้นบ้าน โดยมักมีภาพลักษณ์น่ากลัวอยู่ตลอดเวลา จนตะขาบน่าจะจ้าง PR จากเอเจนซี่ดังๆ มาช่วยกู้ชื่อเสียงสักหน่อยนะครับ ตะขาบได้รับสมญานามว่าอัญมณีแห่งผืนดิน จากความสวยงามของสีสันและลวดลายที่เหมือนภาพศิลปะ แนวเอ็กเพรสชันชั้นดี จนระยะหลังมีผู้สนใจเลี้ยงเพื่อความสวยงาม ตะขาบน่าจะมีอยู่ในโลกประมาณ 8,000 ชนิด แต่ค้นพบได้เพียง 3,000 ชนิดเท่านั้น ล่าสุดทีมนักวิจัยชาวไทยทำให้โลกฮือฮาด้วยการค้นพบตะขาบน้ำตก หรือสโคโลเพนดราคาตาเรกตาที่สามารถว่ายน้ำได้รวดเร็ว และกินปลาเป็นอาหารเลยทีเดียว จำนวนปล้องของลำตัวตะขาบเป็นเลขคี่เสมอ โดยหนึ่งปล้องมีขาหนึ่งคู่ ต่างจากกิ้งกือที่หนึ่งปล้องจะมีขาสองคู่ แม้เป็นนักล่าที่รวดเร็วสลาตัน แต่ตาดันถั่วจึงใช้หนวดยาวๆยื่นไปข้างหน้าในการคลำทาง เพื่อให้เคลื่อนที่รวดเร็ว ตะขาบจำเป็นต้องอาศัยใกล้แหล่งน้ำเสมอ และขาดน้ำไม่ได้เนื่องจากร่างกายสูญเสียน้ำได้ง่ายมากนั่นเอง และที่สำคัญพิษวิทยาของตะขาบถูกนำมาใช้ทางการแพทย์มานานหลายพันปี แต่ชีวิตลึกลับของพวกมันยังคงเป็นปริศนา เพราะมีผู้ศึกษาน้อยมากเมื่อเทียบกับความหลากหลายทางสายพันธุ์ของตะขาบ โดยคุณวรพจน์บุญความดี นักวิจัยชมรมอนุรักษ์นกและธรรมชาติล้านนาได้กล่าวว่า ตะขาบห่วงลูกมาก มีพฤติกรรมดูแลไข่โดยการโอบลูกไว้จนกว่าจะโต แต่บางครั้งก็กินลูกตัวเองยามจำเป็น ตะขาบเป็นผู้ล่าเพื่อความควบคุมสัตว์ป่า แม้สัตว์ขนาดใหญ่กว่าอย่างงู ค้างคาว ตะขาบก็กินเพื่อให้เกิดสมดุล อันดับ 6 อุทัยเทวี อุ้ยคางคกบ้าน ระดับความงอน 3-5 ชีวิตคางคกอยู่กับวัฒนธรรมไทยตลอดเวลา โดยเฉพาะในแถบลุ่มแม่น้ำโขง ผ่านเรื่องเล่าพญาคันคาก พญาแถนกันมาอย่างยาวนาน คางคกเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ และการมาเยือนของหน้าฝน แต่เมื่อสังคมเมืองห่างไกลวิถีเกษตรกรรม คางคกถูกมองว่าเป็นสัตว์สร้างความรำคาญและมักถูกรถเหยียบแบนตัดแต่ติดล้อทุกที ในประเทศไทยมีคางคกทั้งหมด 6 สกุล คางคกบ้านมีการกระจายพันธุ์ไปหลายพื้นที่ ส่วนหนึ่งกลายเป็นสัตว์ต่างถิ่น เอเลี่ยนสปีซี ไปคุกคามสัตว์ประจำถิ่นก็มี คางคกขึ้นชื่อว่ามีกลไกป้องกันตัวตลอดชีวิต โดยการใช้พิษที่แยบคายจากต่อมพิษบริเวณหลังตา แม้แต่ไข่คางคกที่ยาวเป็นสายก็มีพิษ ตอนเป็นลูกอ๊อดก็ยังมีพิษ เพื่อป้องกันตัวจากผู้ล่า แต่มนุษย์ใช้ประโยชน์จากพิษคางคกได้เยอะมาก อย่างคางคกตากแห้ง ใช้ผลิตยากระตุ้นหัวใจ แก้หายใจติดขัดคลื่นไส้อาเจียนอีกด้วย โดยคุณวรพจน์บุญความดี นักวิจัยชมรมอนุรักษ์นกและธรรมชาติล้านนาได้กล่าวว่า หากเราจับคางคกด้วยความละมุนละม่อมแล้ว มันจะไม่ปล่อยพิษ เพราะเราไม่ได้คุกคามมัน ความมหัศจรรย์ของพิษในอีกแง่มุมหนึ่งทำให้คางคกเป็นหนึ่งในสี่สัตว์ที่มีการวิจัยเพื่อประโยชน์ทางยามากที่สุดในโลกเลยทีเดียว อันดับที่ 7 สไปเดอร์แมน อุ้ย แมงมุม ระดับความงอน 4-5 โลกของแมงมุมมีความซับซ้อนสูง แต่เรามักถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่า แมงมุมเป็นสัตว์ดุร้ายนักล่อลวง รอคอยเหยื่อให้มาติดกับ แมงมุมจึงมีชื่อเสียงไม่ดีเท่าไรนักในระดับสากล แมงมุมถูกแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่คือ แมงมุมโบราณและแมงมุมสมัยใหม่ พบได้เกือบทั่วโลกยกเว้นบริเวณขั้วโลกที่หนาวเย็น แม้สิ่งที่ทำให้แมงมุมโดดเด่นมากคือ ทักษะการสร้างใย แต่ยังมีแมงมุมสายพันธุ์จำนวนมาก ที่ไม่ชักใยอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน คาดว่าในปัจจุบันมีแมงมุมที่ถูกค้นพบถึง 30,000 ชนิดทั่วโลก ในประเทศไทยพบเพียง 2,000 ชนิด แต่น่าจะมีมากกว่านั้น หากมีคนสนใจแมงมุมมากขึ้น อาจค้นพบมากกว่านี้ก็เป็นได้ นักวิทยาศาสตร์หลงไหลใยแมงมุมตลอดเวลา มันเป็นเส้นใยคุณสมบัติพิเศษที่ไม่เหมือนกับเส้นผมมนุษย์ หรือเส้นใยสังเคราะห์ใดๆเลย โดยใยแมงมุมจะไม่บิดตัวเอง ซึ่งอาศัยการกระจายพลังงานอย่างรวดเร็วจากโคนสู่ปลาย หากเราสามารถนำความรู้นี้ไปปรับใช้กับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อป้องกันการบิดหรือพันกันของเส้นใยเช่น สายร่มชูชีพ บันไดเชือกกู้ชีพ หรือเชือกนิรภัย ก็จะช่วยชีวิตมนุษย์ได้อย่างมาก โดยไม่ต้องรอให้ใครกลายพันธุ์เป็นสไปเดอร์แมนกันอย่างทีเดียวเลย คุณอธิปัตย์ อูศิลปกิจ ผู้เชี่ยวชาญด้านแมงมุมฝ่ายสื่อสารสิ่งแวดล้อม มูลนิธิโลกสีเขียวได้กล่าวว่า หากเราไม่อยากให้แมงมุมอยู่ทำบ้านให้สะอาด แต่ถ้าจะให้มันอยู่เราก็ต้องเกื้อกูลได้ แมงมุมบอกอะไรได้หลายอย่าง หากปรากฏใยแมงมุมแสดงว่า พื้นที่นั้นมีต้นไม้ใหญ่หรือพื้นที่สีเขียวจำนวนมาก ลำดับที่ 8 ตัวเหี้ย ระดับความงอน 4-5 ชวนสาวไปเดทที่สวนสาธารณะ ปั่นเรือเป็ดออกไปกลางน้ำ กะขอเป็นแฟนแบบโรแมนติกโรแมนติก เหี้ย ดันตะกายขึ้นมาสงันจนต้องร้องเหี้ยเสียลุกหมดเลย โดยฝรั่งเรียกเหี้ยว่าวารานัสซาวาโต หรือซาวาโตในภาษาละตินแปลว่าผู้เยียวยาผู้รักษา แต่ในเมืองไทยดันไปเชื่อมโยงกับความอัปมงคล อาจมีหลักฐานทางภาษาย้อนไปในยุคร.2 เกิดกบฏอั้งยี่ของชาวจีน โดยในภาษาจีนเรียกตัวเฮียหรือพี่ใหญ่ ออกปล้นสะดมจนสร้างความเกลียดชัง ซึ่งอาจมาพ้องเสียงกับตัวเหี้ย จนกลายเป็นความอัปมงคลไปเลยทีเดียว ตัวเหี้ยอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำอยู่ได้ทุกสภาพป่า เป็นนักล่าอันดับบนๆของห่วงโซ่อาหาร จนได้รับสมญานามว่า เสือดาวแห่งป่าคอนกรีต <laughs> เหี้ยไม่เลือกกินมาก พวกมัน enjoy กับการรับประทานอาหารหลากหลาย ราวนักชิมมิชลินสตาร์ เป็นทั้งนักล่าและสัตว์กินซากในเวลาเดียวกัน เหี้ยกินปลา กบ นก หนู งูปู เต่า จระเข้ตัวเล็กๆและไข่จระเข้ ที่สำคัญพวกมันกินขยะเกือบทุกประเภท ที่คุณทิ้งลงในแม่น้ำ ยกเว้นพลาสติก ต้องให้เครดิตกับระบบย่อยอาหารของมัน ที่มีโปรโตซัวเข้มแข็ง และมีกระบวนการเผาผลาญพลังงานสูง High Metabolism Rate ซึ่งบังคับให้ตัวมันกินบ่อยๆ และออกล่าอยู่เนืองๆ หากไม่มีตัวเหี้ยเลย แหล่งน้ำอาจเต็มไปด้วยซากเน่าเปื่อย และโรคติดต่อ เหี้ยจึงเป็นผู้ควบคุมประชากรหนูที่ยอดเยี่ยม เพื่อไม่ให้เกิดโรคระบาดนั่นเอง อันนี้ก็ต้องปรบมือให้กับความเหี้ยดังๆเลยนะครับ คุณรุจิระมหาพรหมนักวิจัยสัตว์ป่าฝ่ายอนุรักษ์สำนักอนุรักษ์และวิจัยองค์การสวนสัตว์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กล่าวว่า เหี้ยไม่ใช่คำหยาบ และไม่ต้องอายที่จะพูดเหี้ยเหี้ย อุ้ย แล้วที่ยัวเยี้ยเต็มสี่แยกเกียกกายแล้วมันคืออะไรครับ <laughs> เหี้ยหรือเปล่านะ และก็มาถึง2อันดับสุดท้ายของสัตว์อาภัพที่สุดตลอดกาล เห็นเมื่อไหร่ต้องฟาดเอาให้ได้จนมาเป็นสุภาษิตที่ว่า ตีงูให้หลังหัก หากเอาไม่ถึงตายมันจะกลับมาล้างแค้น ความกลัวอาถรรพ์งูทำให้มนุษย์ทำร้ายงูจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้ทำอันตรายเราเลย จากสายพันธุ์งูในโลกทั้งหมด งูมีพิษเพียง 30% เท่านั้น และอีก 10% ที่มีพิษเพียงพอทำให้มนุษย์เสียชีวิต และลำดับที่ 9 งูเหลือม ระดับความงอน 5-5 งูเหลือมเป็นงูขนาดใหญ่ ในกรุงเทพมหานครพบได้บ่อยมากขึ้น จากระบบท่อน้ำในเมืองหลวง ที่เป็นโครงข่ายอันมืดมิดและเปียกชื้น หรือภาวะดินทรุดใต้ถุนบ้าน ก่อให้เกิดโพรงดินที่งูเหลือมสามารถเข้าไปอาศัยอยู่ ผนวกกับประชากรหนูที่เพิ่มจำนวนขึ้น ปัจจัยเหล่านี้อาจทำให้คุณมีโอกาสเจองูเหลือมมากขึ้น งูเหลือมแม้ไม่มีพิษ แต่ด้วยขนาดตัวของมัน สัตว์เลี้ยงจึงอาจเป็นอาหารที่มันหมายปองไว้ และก็มาถึงลำดับที่ 10 งูเขียวพระอินทร์ระดับความงอน 5 ต่อ 5 เนื่องจากมีสีเขียวจึงได้ชื่อว่าเขียวพระอินทร์หรือว่าเขียวเหมือนพระอินทร์นั่นเอง เป็นงูสามัญประจำบ้านเช่นกัน มีพิษเพียงอ่อนๆ ไม่อันตรายต่อมนุษย์ ที่มักถูกจำสับสนกับงูเขียวหางไหม้ซึ่งมีพิษค่อนข้างอันตราย จึงถูกเหมารวมตีตายทุกครั้ง งูเขียวพระอินทร์ชอบอาศัยอยู่ตามซอกมุมบ้าน สุมไม้ โพรงไม้ ออกหากินในเวลากลางวัน กินกิ้งก่า จิ้งจก และลูกนกเป็นอาหาร หากว่าคุณไม่โอเคที่จะอยู่ร่วมกับงู ต้องป้องกันโดยแก้เหตุจูงใจให้งูเข้าบ้าน โดยการกำจัดหนู จัดบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่รกรุงรัง ทิ้งขยะให้มิดชิด เพื่อไม่ให้หนูกิน เมื่อประชากรหนูลดลง งูก็จะลดลงตามไปด้วย อย่างไรก็ตาม ไม่ควรโชว์พาวโดยการไล่งูเอง เพราะแม้ไล่วันนี้ วันถัดไปอาจกลับมาอีก หรือแย่กว่าเดิม หากงูพุ่งฉกหรือกัด เพียงถอยดูอยู่ห่างๆ โดยจับตาดูการเคลื่อนไหว กันสมาชิกในบ้านให้อยู่ห่าง ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือสัตว์เลี้ยง และพึงคำนึงเสมอว่า หากเราไม่ทำร้ายงูก่อน งูก็จะหลีกเลี่ยงไม่ทำร้ายมนุษย์เช่นเดียวกัน โดยคุณมนตรีสุวรรณทา นักวิชาการประมงสถานีประมงทะเลจังหวัดระนองได้กล่าวว่า เราต้องหาเวลาไปนั่งดูสัตว์เหล่านี้บ้าง เพราะเราถูกฝังหัวให้กลัวสารพัด แต่ถ้าเรามีใจพยายามศึกษามัน แท้จริงแล้ว เรากลัวไปด้วยมโนคติ ถึงไม่จำเป็นต้องรักขอเพียงสนใจดู คุณจะไม่ต้องเสียเวลาเพื่อกลัวมันอีกเลย และนี่ก็คือ 10 สัตว์ข้างบ้านหน้าตาไม่น่ารัก แต่มักสร้างสมดุลในระบบนิเวศให้กับเรา ทุกท่านคิดว่าทุกท่านชอบสัตว์ประเภทใดบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าสัตว์ประเภทไหนที่ได้ใจมนุษย์อย่างเราไปมากที่สุด ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ